คนที่เลือกคุณมาวันนี้เขาออกมาขอความเห็นใจครับเป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดกันยิ่งสองทีม บี จี กับการท่าเรือเนี่ยอันนี้ฟังแล้วแปลกไปใหญ่ถามว่าไฟสนามเขาไม่พอเขารู้ไหมเขารู้อยู่แล้วครับเพราะเขาก็คุยกับคุณอยู่และเขาก็ใช้คนทำไฟเจ้าเดียวกับที่สมาคมกีฬาฟุตบอลใช้อยู่แล้ว สวัสดีครับนี่คือคิดไซโคเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจ วรปัฐนะครับวันนี้จะมาเล่าเรื่องของไฟสนามให้ฟังนะครับหลังจากที่ในโลกโซเชียลมีเดียแฟนบอลหลายท่านกำลังสับสนแล้วก็เข้าใจผิดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของมาตรฐานไฟและการปรับปรุงไฟสนามต่างๆของสโมสรโดยเฉพาะทีมที่อยู่ในข่ายที่จะต้องไปเล่นศึก เอ เอฟ ซี Champions League ถามว่าไทม์ไลน์ตรงนี้ทำไมต้องออกมาพูดกันเพราะว่าข่าวที่มันออกมาเนี่ยผมอ่านแล้วมันตลกครับมันตลกตรงไหนรู้ไหมครับ ไอ้ตรงข้อความที่บอกว่าไฟแต่ละสนาม แล้วก็แต่ละรอบของศึก เอ เอฟ ซี Champions League เนี่ยโอเคความรู้ตรงนั้นนะผมเข้าใจแต่การที่ไปคอมเมนต์ว่าสโมสรนั้นสโมสรนี้ ยังไม่ผ่านมาตรฐานแล้วก็ต้องมาปรับปรุงให้เสร็จภายในวันที่เท่าไหร่ ผมขอถามกลับนิดนึงนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยสโมสรเนี่ยเขาก็ได้รับการดูแลจากสมาคมกีฬาฟุตบอลในการเป็นพี่เลี้ยงบอร์ดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ คุณก็ประชุมกันอยู่แล้วนี่ว่าทีมที่อยู่ในข่ายเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง ปรับปรุง Facility สนามรวมถึงเรื่องของไฟวันนี้เนี่ยไฟกลายเป็นประเด็นหลายคนเอามาบอกกันว่าโอ้โหคิดจะไปถึงเวทีสโมสรเอเชียไฟยังไม่ผ่านเลยคำถามคือกฎนี้มันเพิ่งปรับมา ก่อนหน้านี้สโมสรก็รู้ดีสมาคมก็รู้ดีครับฉะนั้นผมมองว่าข่าวนี้ที่ออกมาเนี่ยมันเหมือนกับมันเป็นการไปดิสเครดิตสโมสรนิดนึงนะครับ ซึ่งถามว่าไทม์ไลน์วันนี้สโมสรรู้ไหมอ่ะผมไล่เรียงให้ฟังหน่อยนะครับจะได้เป็นความเข้าใจที่ตรงกันไฟสนามเนี่ยนะครับในรอบเพลย์ออฟจะต้องไม่น้อยกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ลักซ์ซึ่งปกติแล้วเนี่ยไฟสนามในศึกไทยลีกตามมาตรฐานในเกณฑ์ที่กำหนดไว้คือ หนึ่งพันสองร้อย ลักซ์ทีมที่ต้องลงแข่งในศึก เอ เอฟ ซี Champions League ในแต่ละปีก็ต้องรู้ดีครับว่าเขาต้องปรับปรุงอะไรบ้างส่วนเกมในรอบแบ่งกลุ่มหรือว่ารอบน็อกเอาท์ ไฟต้องส่องสว่างไม่น้อยกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ลักซ์ รอบชิงชนะเลิศจะต้องไม่น้อยกว่า สองพัน ลักซ์ ถามว่าวันนี้เนี่ยผลงานของเราก็อยู่ในรอบเพลย์ออฟกับรอบแบ่งกลุ่ม แต่ว่าทำให้มันไกลกว่านั้นไหมก็แล้วแต่ครับเงินทุนสโมสรไหนมีก็ลุยกันไปเต็มที่แต่ปัญหามันก็คือว่าการที่จะมาเจาะจงรายละเอียดว่าสี่สโมสรตัวแทนจากไทยที่ไปแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ในศึก เอ ซี แอล บี จี ปทุมไฟ หนึ่งพันหกร้อยสิบ ลักซ์การท่าเรือ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า ลักซ์ซึ่งเท่ากับว่า ไฟส่องสว่างของทั้งสองทีมที่จะเล่นในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ย ยังไม่ผ่านเกณฑ์ เขาบอกว่าไฟเนี่ยมันต้องไม่น้อยกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ลักซ์ซึ่งทั้งสองทีมต้องปรับปรุงให้เสร็จภายในวันที่หนึ่งเมษายน ส่วนอีกสองสโมสรที่ผ่านเข้าไปเล่นในรอบเพลย์ออฟ ไฟต้องส่องสว่างไม่น้อยกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ลักซ์ของทางสิงห์เชียงราย หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ลักซ์ถือว่าผ่านขณะที่สนามของราชบุรี หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก ลักซ์ต้องปรับปรุงให้เสร็จไม่เกินวันที่หนึ่งมีนาคมพอได้ยินข้อความแบบนี้ผมเชื่อว่าถ้าเป็นแฟนบอลทั่วไปเนี่ยเขาไม่ได้รู้อะครับเขาก็คิดแค่ว่าเฮ้ยจะไปเตะอยู่แล้วคุณยังไม่ปรับปรุงไฟสนามอีกเหรอผมจะเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อหาที่แท้จริงของไทม์ไลน์ที่มันควรจะต้องทำงานปรับปรุงกันเนี่ยมันเป็นยังไง เอาแค่ของสิงห์เชียงรายกับราชบุรีก่อนเล่นในรอบเพลย์ออฟ ถามว่าไฟที่ส่องสว่างที่เอามาเขียนกันเนี่ยรอบเพลย์ออฟที่ทั้งสองทีมต้องไปเนี่ยคือการไปเล่นที่เกาหลีครับ เขาต้องไปเยือนแต่ถามว่าโอเคไอ้เรื่องนี้เขารู้อยู่แล้วเพราะว่าสมาคมเองเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยที่ดูแลเรื่องของการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League ที่ต้องประชุมกับสโมสรก็ต้องแจ้งให้ทราบ อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดกัน นะครับยิ่งสองทีม บี จี กับการท่าเรือเนี่ยอันนี้ฟังแล้วแปลกไปใหญ่ถามว่าไฟสนามเขาไม่พอเขารู้ไหมเขารู้อยู่แล้วครับเพราะเขาก็คุยกับคุณอยู่ และเขาก็ใช้ คนทำไฟเจ้าเดียวกับที่สมาคมกีฬาฟุตบอลใช้อยู่แล้วตอนนี้คุณปรับปรุงไฟสนามแข่งขัน ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย เขาก็จัดซื้อจัดจ้างกันเตรียมงานอยู่แล้ว แต่สิ่งที่มันทำไม่ได้ตอนนี้เนี่ย เพราะว่าอะไรก็เพราะว่ามันเตะไม่จบนะครับภายในปีเดียวน่ะ มันยังอยู่ระหว่าง in season อยู่ที่เราเตะข้ามปีกันมาเนี่ยมันจะทำในช่วงเวลาไหนจะมาทำในช่วงเวลาโควิดแบบนี้ใช่ไหมก็ยังไม่รู้ว่าลีกจะกลับมาเตะเร็วหรือเตะช้า กระบวนการในการที่ติดตั้งไฟสนามพวกนี้ มันต้องใช้เวลาสิบห้าวัน สองอาทิตย์นะครับ ฉะนั้นเนี่ยการที่เขาจะขยับทำอ่ะเขารู้อยู่แล้วครับว่าต้องทำช่วงไหนเขาก็รอให้ถึงช่วงเวลาที่จะปิดฤดูกาลก่อนวันนี้ผมถามกลับไปที่สมาคมดีกว่าว่าคุณได้ชัดเจนหรือยังเนี่ยว่ากลับมาเตะเมื่อไหร่แล้วคุณจะปิดฤดูกาลเมื่อไหร่เขาจะได้ติดต่อคนทำไฟสนามถูก อันนี้คือประเด็นที่ต้องเข้าใจตรงกันว่ามันไม่ควรมีข่าวแบบนี้ออกมานะครับส่วนการท่าเรือเนี่ยไอ้ที่ผ่านไม่ผ่านเนี่ย คุณก็เห็นอยู่ว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขาก็พยายามทำจนแพสเตเดียมเนี่ยใช้ได้ ในรอบคัดเลือกของโซนอาเซียนที่เจอกับเซเลสเนกอส ก็ปรับปรุงทุกอย่างอ่ะจนแพสเตเดียมมันสามารถเตะได้ถามว่าไฟสนามเนี่ยกฎมันเปลี่ยน เขาก็พร้อมที่จะปรับอยู่แล้วแล้วการท่าเรือที่ออกข่าวมาก่อนหน้านี้รอบแบ่งกลุ่มเนี่ย เขาก็ยืนยันว่าก่อนหน้านี้ถ้ามันไม่ผ่านที่แพสเตเดียมเนี่ยเขาก็ไปเตะที่ราชมังคลากีฬาสถาน อันนี้อาจจะไม่ใช่ประเด็นที่ทำให้เกิดความสับสนนะครับก็เล่าให้ฟังผมเองก็ไม่ได้อยากออกมาบอกหรอกให้มันดูดราม่าแต่แฟนบอลหลายท่านจะได้เข้าใจตรงกันว่าสโมสรเนี่ยเขาชัดเจนอยู่แล้วครับเขารู้ดีว่าเขาต้องปรับสนามในช่วงไหนแต่วันนี้เนี่ยถ้าเขาถามกลับไปคืนเนี่ย จะตอบได้ไหมล่ะว่าฟุตบอลลีกจะจบเมื่อไหร่อีกหนึ่งเรื่องครับ เรื่องของการปรับปรุงสนามต่างๆผมขอถามกลับเหมือนกันว่าไอ้เงินที่มันควรจะเอามาปรับสนามตรงนี้ในโครงการ เอฟ เอ Development เนี่ย เขาจะได้หรือเปล่า นี่ก็เป็นหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับที่ควรจะต้องออกมาบอกกันให้ชัดเจนว่าเงินที่จะต้องจ่ายให้กับสโมสรที่เขาควรต้องได้เนี่ยเขาจะได้หรือไม่ได้ ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ณขณะนี้ อ่ะเรื่องของไฟผ่านไปแล้วนะครับไฟสนามคงชัดเจนแล้วก็เคลียร์กันไประดับหนึ่ง สำหรับความเข้าใจที่มันไม่ได้มีอะไร ที่ต้องเข้าใจผิดเลยว่าสโมสรไม่พร้อมเขาเตรียมตัวอยู่แล้วครับ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องครับ อันนี้ก็เป็นไฟที่ระยอง เป็นไฟสุมซวงครับ ไฟสุมซวงที่มันจุกอกจนมันกำลังจะมอด แล้วก็นักเตะหลายคนเนี่ย ผมได้ข่าวมาว่ามีเด้งออกจากกลุ่มไลน์ด้วย ถามว่าเขาสู้ไหมเขาสู้ครับเขาสู้จนไม่ไหวแล้ว และวันนี้เนี่ยเขาก็คุยกับทีมตลอดเมื่อมันไม่ไหวก็ต้องทำยังไงเขาต้องพักต้องเบรกบางคนเนี่ยนะครับถึงขั้นโพสต์ว่าเฮ้ยจะไปขับแกร็บดีไหม จะเอาไงต่อกับการเตะบอลดี ก็ต้องสื่อสารถึงสมาคมกีฬาฟุตบอลครับต้องรอให้สโมสรเขาออกมาพูดใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดผมพูดเนี่ยคุณก็คิดว่าผมไปโจมตีสมาคมแฟนบอลบางท่านไม่เข้าใจนะครับเหล่าไอโอทั้งหลายเนี่ยก็แห่กันเข้ามาบางทีก็จะมาทัวร์ลงใส่ผมแต่ผมไม่สนแล้วครับผมก็พูดตามหลักความเป็นจริงฉะนั้นเนี่ยผมตัดบางช่วงบางตอนที่เป็นข้อความสำคัญ ของทางผู้จัดการทีมนะครับอย่างพี่ธง คุณสรวิทย์แทนไทยสงฆ์ ที่ได้ออกมาไลฟ์ชี้แจงหลังจากที่ก่อนหน้านี้มันก็มีกระแสดราม่าว่าระยองเนี่ยเห็นแกได้หรือเปล่าคุณจะตกชั้นอยู่แล้วนี่คุณถึงมาเสนอให้จบ ในการตัดลีกซะวันนี้ข้อความนั้นก็อาจจะถูกแปลงสารนิดนึงตรงที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแนวคิดของเขาคนเดียวไม่เกี่ยวกับสโมสรเขาแค่อยากจะรู้ว่าถ้ามันตัดจบเนี่ยจะได้มีความชัดเจนว่าเขาจะได้เงินถ่ายทอดสด เท่าไหร่ที่ควรจะได้ จะได้เอามาจ่ายน้องๆเพราะว่ามันมีการติดค้างเงินเดือนกันอยู่ ฟังทุกข้อความผมตัดมาให้แล้วเขาพูดไปครึ่งชั่วโมงกว่าผมตัดข้อความสำคัญสำคัญและขออนุญาตพี่ธงตรงนี้ด้วยนะครับเราอาจจะไม่รู้จักกันส่วนตัวแต่ผมคิดว่าสิ่งที่พี่พูดมันมีรายละเอียดที่น่าสนใจที่ทำให้ คนที่ไม่เข้าใจฟุตบอลเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าความเดือดร้อนของสโมสรมันเป็นยังไง เพื่อสมาคมเนี่ยจะได้เข้าใจด้วยเหมือนกันนะครับว่าทีมใหญ่ๆเนี่ย ผมว่าสายป่านยาวเขาอยู่ได้แต่ทีมเล็กๆหลายทีมที่เขาไม่กล้ามาพูดเนี่ย ถึงเวลาแล้วครับที่เขาต้องพูดเพราะเขาทนไม่ไหวแล้วสี่นาทีกว่าๆฟังทุกประเด็นและผมคอมเมนต์ให้ฟังตามสิ่งที่พี่ธงพูดนะครับว่าผมคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรแล้วแฟนบอลทุกท่านคิดเห็นอย่างไรครับ
งบประมาณของเรามาหลักๆก็คือมาจากสปอนเซอร์กับ งบสนับสนุนจากฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับก็อย่างที่บอกตอนนี้สปอนเซอร์เองก็มาไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฝ่ายจัดการแข่งขันที่ งบประมาณ ยี่สิบ ล้านก็ได้มาแค่ ห้า ล้าน แล้วก็ผ่านเกินไป สิบสอง เดือนไปแล้วสโมสรก็ลำบากแหละ จริงๆมันก็มีปัญหาเรื่องเรื่องงบประมาณมามาระยะใหญ่แล้วนะครับ ทางผู้บริหารเองก็พยายามจะหมุนงบประมาณแหละ พยายามที่จะให้มันทีมมันเดินได้นะครับ ก็เดินมาจนถึงถึงปัจจุบันนะครับ ก็มีค้างจ่ายนักกีฬาบ้าง สตาฟโค้ชบ้าง นักกีฬาของเราหลายคนก็มีภาระนะครับ ผ่อนบ้านผ่อนโน่นนี่ผ่อนรถอะไรประมาณนี้นะครับก็ส่งบ้านบ้าง ทุกคนก็จะเดือดร้อนหมดนะครับ ทางไฟแนนซ์เองก็โทรมาตาม ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ทำให้ น้องๆหลายคนก็รู้สึกเริ่มท้อแล้ว สปอนเซอร์เราเจ้าหนึ่งที่ plan ที่จะ จ่ายสนับสนุนเราเนี่ยมาช่วงช่วงปลายปี นะครับ ก็ทางทาง ทางผู้บริหารเองก็พยายามจะติดต่อประสานไปนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับเงินสนับสนุนเนาะ มันเป็นเงินขอนะครับ ก็ก็ค่อนข้างจะลำบากอยู่นะครับก็ติดต่อไปเขาก็บอกว่า น่าจะได้ก่อนปีใหม่ นะครับแมตช์สุดท้ายที่เราแข่งก็คือไปเยือนโคราช แล้วก็ติดโควิดก็ปิดยาวมาเลยนะครับ ก็ถึงสิ้นปีก็ยังก็ยังไม่ไม่ได้ ไม่ได้สนับสนุนเข้ามา ก็รับปากนักกีฬาว่าเอ้ยเดี๋ยวออกมาแน่ๆออกมาแล้วเดี๋ยวจะรีบโอนให้นะครับ ก็ปรากฏว่ามันก็ยังไม่เข้ามานะครับ จนถึงสิบวันที่สิบแล้วน้องๆก็รอกันจนจนแบบสุดๆจริงๆอ่ะก็เข้าใจนะครับ น้องๆก็เลยบอกว่าถ้างี้ขอหยุดพักซ้อมก่อนดีกว่าไหมโค้ชก็เห็นว่าเอ๊ะนักกีฬาตัวหลักเกิดปัญหาก็ก็เข้ามาคุยกับนักกีฬา ทางโค้ชหลังจากประชุมกับนักกีฬาเสร็จก็มา feedback ผู้บริหารว่าโอเคหยุดซ้อมก่อนจนกว่าจะได้ เงินเดือนเข้ามา ตามที่น้องๆต้องการนะครับ ก็ไม่ได้มากอะไรนะครับ ก็คือก็เงินเดือนสักหนึ่งเดือนอะไรเงี้ยนะครับ ก็ตอนนี้จริงๆก็มันหมุนมาจนอย่างที่บอกครับสิบห้าเดือนเนี่ยกับงบประมาณที่มันต้องจ่ายเดือนละประมาณสองล้านนะก็ไม่ได้ไม่ได้มากนะสำหรับไทยลีกหนึ่งนะครับ ปีหนึ่งแค่ยี่สิบล้าน ถามโค้ชว่าแล้วโค้ชคิดว่า ถ้า matchday ที่เราจะแข่งกันแมตช์ถัดไปเนี่ยถ้ายังเป็นเป้าหมายเดิมก็คือประมาณวันที่หกที่เจ็ดนะสัปดาห์นั้นของเดือนกุมภานะครับ minimum timing จริงๆที่ทางทีมงานสตาฟโค้ชคิดว่า training อ่ะ สักกี่วัน ถึงจะเพียงพอสำหรับการแข่งขันในนัดถัดไป โค้ชก็บอกว่าขอ minimum at least ก็คือสักสอง week นะครับสองสัปดาห์เหนื่อยแล้วนะครับสิบห้าเดือนแล้วนะครับเดือนนี้ก็เดือนที่สิบห้า นับจากไหนนะครับก็นับจากเดือนพฤศจิกาปีหกสองนะครับที่เรา pre-season กันนะครับฟุตบอลมาแข่งกุมภาปีหกสามแล้วเราก็แข่งไปได้สักสามแมตช์สี่แมตช์เราก็หยุดหยุดแล้วก็ลากมา แล้วก็เริ่มแข่งกันใหม่กันยา เราก็สโมสรทุกสโมสรช่วงนั้นก็อยากให้ทาง อยากให้ทางไทยลีกอยากให้แข่งให้มันจบภายในฤดูกาลเนาะเราจะได้ กระชับเรื่องของค่าใช้จ่ายเพราะฟุตบอลไม่ได้แข่งนะครับน้องๆยังต้องกินต้องใช้กันนะครับทำไมเหตุผลที่ทำไมถึงเสนอผมถึงเสนอแนวคิดว่า เฮ้ยถ้าวันนี้เรายังจะจบไม่ได้ก็ตัดมันจบแล้วก็ไปเริ่มฤดูกาลใหม่ให้เร็วหน่อย นะฮะมีนาเมษาก็เริ่มเลยแล้วก็ให้มันจบนะครับเราจะได้เราจะได้ ตั้งหลักได้แล้วก็อย่างน้อยก็ได้รู้งบประมาณด้วยว่าไทยลีกเองเนี่ยสนับสนุนมาเท่าไหร่อย่างไรนะครับวันนี้แผนของงบประมาณนะครับมันคลาดเคลื่อนไปหมดเลยเอ้ยทำไมระยองบอกจะให้ตัดจบจริงๆเรา เราที่ต้องการตัดจบคือเพื่อได้ reset แล้วก็จะได้รู้ว่านะครับงบประมาณที่ไทยลีกจะสนับสนุนฤดูกาลยี่สิบเอ็ดเนี่ยเท่าไหร่ และฤดูกาลยี่สิบที่ผ่านมาจะให้เราบ้างไหมนะครับเราจะได้เอามาเคลียร์เงินกับน้องๆนะเพราะหลายคนก็ลำบากกันหมดแต่วันนั้นที่เสียใจนิดนึงก็คือหลายๆสื่อก็รู้สึกเหมือนกับมองว่า เฮ้ยระยองพูดมาว่าตัดจบเพราะว่าระยองอยู่จะตกชั้นคุณได้ประโยชน์ที่ระยองพูดนะวันนี้ มันดูดีกว่าที่ระยองไปพูดตอนท้ายฤดูกาล นะครับถ้าถึงวันนั้นผมอยู่ท้ายตารางหรืออะไรก็แล้วแต่ มาพูดมันก็ดูไม่ดีแต่วันนี้ผมเหลืออีกสิบสามแมตช์ เราไม่รู้หรอกว่าใครจะตกใครจะรอดนะครับทุกทีมมีปัญหากันหมดจะพูดว่าเราบริหารจัดการได้ไม่ดีก็ก็ยอมรับนะครับแต่ว่าจะบอกว่าเราบริหารจัดการผิดพลาดเนี่ยเราเองก็วางวางงบประมาณไว้ตามเป้าทุกอย่างเนี่ยมันสบายๆเลยนะครับเพราะเราใช้งบประมาณยี่สิบกว่าล้านยี่สิบห้าล้านนะครับ ต่อปีซึ่งถ้าไทยลีกมายี่สิบล้านนี่เราที่เหลือเนี่ยสปอนเซอร์ที่เข้ามาเนี่ยเรายังสามารถจะทำอย่างอื่นได้บ้างนะครับตอนแรกวางแผนถึงว่าเราจะพยายามหารถบัสของสโมสร นะครับให้มันมันพร้อมในการเดินทางนะครับ เรื่องของที่อยู่ที่กินน้องๆก็จะดีขึ้นนะครับถ้าเราคิดว่าจะยอมแพ้ถอดใจเราคงไม่เอาผู้เล่นต่างชาติเข้ามาทดแทน โควต้านะครับไม่ต้องการตอนนี้ไม่ต้องการอะไรมากครับแค่อยากได้เงินสนับสนุนจากสมาคมบ้างสักห้าล้านก็ดีโอ้พี่ถ้าเกิดมาห้าล้านนะ โอ้ยยกมือท่วมหัวเลยครับนะครับ นะน้องๆทุกคนนะครับที่อยู่กับทีมเนี่ยก็น่าจะรอดบ้าง
พอฟังเนื้อหาทั้งหมดแล้วคุณผู้ชมแฟนบอลทุกท่าน คิดเห็นยังไงครับ ผมว่าผมเข้าใจทางฝั่งของระยองนะครับ การที่มันเตะลากยาวมาขนาดนี้เนี่ย แล้วเงินมันก็ถูกตัดทอนโดยสปอนเซอร์มา แถมสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยยังไม่ได้จ่ายค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด ในช่วงเวลาที่มันควรจะจ่ายงวดที่สองเพิ่มเติมด้วย จ่ายไปแค่งวดแรกก้อนเดียวห้าล้านบาท และเขาจะเอาเงินที่ไหนหมุนสำหรับทีมเล็กๆทีมหนึ่งที่เขาหวังว่า เขาฝ่าฟันต่อสู้ขึ้นมาสูดหายใจบนลีกสูงสุด ก็เพราะว่าเงินค่าลิขสิทธิ์เนี่ยมันได้แบบก้าวกระโดด วันนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า คุณดูแลทุกสโมสรทั่วถึงหรือเปล่าผมไม่รู้แต่หนึ่งสิ่งสำคัญคือคนที่เลือกคุณมา วันนี้ เขาออกมาขอความเห็นใจครับ ระยอง เอฟ ซี เป็นหนึ่งในฐานเสียงของสมาคมกีฬาฟุตบอลชุดนี้ที่เลือกพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเข้ามา นั่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล อันเนี้ยคุณต้องดูแลนะครับจะบอกว่าเป็นพิเศษมันก็คงจะไม่ใช่ขนาดนั้นแต่อย่างน้อยอะครับนี่คือหนึ่งในคนที่เขาสนับสนุนคุณเข้ามา ก็ต้องเห็นใจ คนทำฟุตบอล ที่เขาต่อสู้เพื่อให้ลีกเนี่ยมันเดินต่อได้และวันนี้เนี่ยนะครับ ถ้าจะบอกว่าเขากู้เงินได้เขาคงกู้ไปแล้ว แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีเครดิตขนาดนั้น ที่จะมากู้ในช่วงวิกฤตเพื่อมาเตะฟุตบอลต่อแล้วไม่รู้ว่าเป้าหมายเตะจบไปเพื่ออะไร จะได้เงินเท่าไหร่ ฉะนั้นหลังจากนี้ครับ ผมว่าพวกเราควรจะต้องเข้าใจได้แล้วครับว่าโลกของฟุตบอล ในแง่ความเป็นจริงเนี่ย ลีกอาชีพบ้านเรามันยังไม่ได้สวยงามถึงขนาดที่เราจะยกระดับ ไปเป็นลีกชั้นนำ ของเอเชียหรือว่าอาเซียนได้ ไหนจะลิขสิทธิ์จาก One Play Sport ที่คุณบอกว่ามันถ่ายทอดสิบห้าประเทศ แล้วก็บอกว่าเป็นการกระจายเพื่อให้ลีกนั้นได้รับความนิยม การเพิ่มนักเตะอาเซียนเข้ามาเพื่อหวังว่า ประเทศต่างๆในย่านอาเซียนจะซื้อลิขสิทธิ์ไปวันนี้มันก็ยังไม่ได้มีผลตอบแทนที่เข้ามา นี่คือสิ่งที่เราต้องยอมรับความจริงนะครับว่า สิ่งที่เราคิด กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงบางครั้งเนี่ย มันก็ไม่สามารถเอามาเปรียบเทียบกันได้ และมันก็ต้องแก้ไข ส่วนทีมใหญ่ต่างๆครับคุณเชื่อผมอย่างหนึ่งนะครับว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ทีมเล็กอยู่ไม่ได้สภาพเขาไม่พร้อมอย่างระยองเนี่ยนะครับคือหยุดพักเตะ เพื่อที่จะรอเงินมาจ่ายก่อน ไม่งั้นเนี่ยการเดินทางไปซ้อมทุกวันมันก็มีค่าใช้จ่ายเงินเดือนก็ไม่ได้ เขาจะเอาที่ไหนกินที่ไหนใช้ ถามว่ามันเป็นมืออาชีพไหมมันไม่เป็นมืออาชีพหรอกครับการทำแบบนี้แต่มันคือการตกลงร่วมกันระหว่างสโมสรผู้บริหารและก็นักเตะเพราะมันไปต่อไม่ได้มาซามิทากิเองเขาก็เข้าใจ ขนาดเป็นโค้ชชาวญี่ปุ่นนะครับที่ค่อนข้างจะเฮี้ยบเหมือนกันเรื่องของระเบียบวินัยแต่เขาก็เข้าใจสถานการณ์ ว่าวันนี้เนี่ย มันทำงานกันไม่ได้ถ้าเกิดไม่มีเงินสมาคมเองก็รู้ดีครับ ว่าเงินเนี่ยมันหายากในช่วงเวลานี้ เอามาเยียวยาก่อนได้ไหมครับเงินบางส่วนที่เหลืออยู่ กองทุนฟุตบอลโลก ที่เหลืออยู่ประมาณสักแปดสิบกว่าล้านเนี่ยเป็นเงินที่บรรดาภาคเอกชน ใส่เข้าไปเนี่ยเอาเงินส่วนนี้ มาให้สโมสรใช้จ่ายก่อนได้ไหม ไม่ต้องเอามาให้กู้ยืมนะครับเงินบางส่วนมันต้องมีอยู่เพื่อเอามาให้สโมสร เป็นการชดเชยค่าลิขสิทธิ์ แล้วเดี๋ยวเมื่อเข้าสู่สถานการณ์ปกติ ก็ค่อยเอาเงินจากผู้สนับสนุนรายอื่น ใส่คืนเข้าไป วันนี้อย่าเปิดช่องทางให้กู้กันแล้วครับเพราะกู้ไปเขาก็ต้องไปใช้หนี้เหมือนเดิม เอาเงินที่มันควรจะได้ กลับคืนมาให้เขาบางส่วนเถอะครับ วันนี้เนี่ยไม่ต้องได้ครบหรอกได้บางส่วน เพื่อให้เขาอยู่ได้ ระยองเนี่ยแค่ห้าล้านเนี่ยนะครับในเนื้อหาเมื่อสักครู่ ที่พี่ธงพูดมาเนี่ยโอ้ผมฟังแล้วเนี่ยผมยังเห็นใจเลย ก็เอาเป็นว่าชัยชนะในฤดูกาลนี้ ก็ฝากให้ทีมใหญ่หลายๆทีมนะครับ จะต้องออกมาช่วยทีมเล็กทีมกลางตารางต่อสู้ เพราะว่าชัยชนะที่คุณได้ในช่วงที่เหลือของฤดูกาลเนี่ยมันจะไม่สวยงามและไม่สนุกไม่สง่างามเลย ถ้าบรรดาทีมกลางตารางหรือว่าทีมเล็กๆเขาไม่ได้พร้อมที่จะแข่งขันแล้วเขาก็เล่นตามมีตามเกิดและอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องพูดกันเลยก็คือว่าไม่ว่าจะกลับมาเตะได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่ ตามข่าวเห็นบอกว่าถ้า หกเจ็ด กุมภาพันธ์มาเร็วสุดเนี่ยอีกหนึ่งประเด็นต้องพูดคุยกับสโมสรหลังจากนี้ครับ ผมว่าควรจะมีนะครับการหาจุดตกกลับมาให้เตะจบภายในปีเดียวเหมือนเดิม มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นภายในฤดูกาลนี้แต่ฤดูกาลหน้าต้องวางแผนไว้ก่อนแล้วครับ ผมว่ามันวุ่นวายแล้วครับ กับสิ่งที่ระยองเป็นและผมเชื่อว่าไม่ได้มีแค่ระยอง อยู่ที่ว่าทีมที่เดือดร้อนน่ะจะกล้าออกมาพูดแบบนี้หรือเปล่าแต่อันเนี้ยเขาอยู่ไม่ไหวจริงๆแล้ว รวมถึงเรื่องของการเปลี่ยนตัวห้าคน กลับมาใช้เลยครับในรอบนี้ อย่าไปอ้างนะครับ ว่า ฟีฟ่าเขาไม่ให้ใช้มันคนละเรื่องกันนะครับ ไอ้เรื่องการเปลี่ยนตัวห้าคนเนี่ยมันอยู่ใน law of the game ครั้งที่แล้วเนี่ยผมก็งงไปทีแล้วครับว่ามันเกี่ยวอะไรกับเรื่องของระเบียบการแข่งขันว่าถ้าเกิดว่าเตะในระบบฤดูกาลปกติเนี่ยมันไม่สามารถใช้กฎเปลี่ยนตัวห้าคนได้ และถ้าเกิดว่ามันมีการเปลี่ยนตัวห้าคนกลับมาเนี่ย มันช่วยนักเตะเซฟสภาพร่างกายแน่เพราะคุณต้องเตะทีกว่าเดิมจากการที่คุณหนีปีที่แล้วมาบอกว่าช่วงโควิดช่วงนั้นเนี่ย นะครับถ้าเกิดว่าไปเร่งเตะจบสิ้นปีนักเตะก็จะกรอบเจ็บวันนี้เป็นยังไงล่ะครับโปรแกรมมันก็ควบคุมไม่ได้แล้วยังไงมันก็ต้องให้นักเตะเนี่ยได้ลงสนาม ด้วยสภาพร่างกายที่มันฟิตสมบูรณ์มีตัวผลัดเปลี่ยนอย่างน้อยเนี่ยคุณเห็นใจทีมเล็กเขาบ้างทีมใหญ่เนี่ยเขามีสควอตทีมเยอะแต่ทีมเล็กอย่างระยองเนี่ยสิบกว่าคนเนี่ยเตะทีเขาจะอยู่ยังไง เจ็บไปเนี่ยก็ไม่มีคนเล่นแล้วครับการแก้ไขมันก็ต้องมองถึงภาพรวมจะไปยังไงได้ไหนจะโปรแกรมทีมชาติอีกถ้าเดือนมีนาคมนี้บอลโลกรอบคัดเลือกเกิดว่ามันไม่เลื่อนขึ้นมา ลีกของเราก็กำลังตุ๊บปัดตุ๊บเป๋แบบนี้ โปรแกรมก็แน่นๆคุณจะขอตัวนักกีฬาไปเนี่ยถ้าคุณไม่มีการเปลี่ยนตัวห้าคนบรรดาทีมใหญ่ที่เขามีนักเตะในข่ายทีมชาติเนี่ย เขาอยากจะปล่อยนักเตะไปให้นิชิโนะใช้ไหมล่ะมันก็ส่งผลต่อทีมชาติอีกพังกันไปใหญ่ในภาพรวม และผมทิ้งท้ายไปเลยนะครับหลังจากนี้สโมสรใหญ่ๆคือหัวเรี่ยวหัวแรงที่จะต้องมาช่วยต่อสู้กับสมาคมเพื่อทำให้สโมสรระดับกลางหรือทีมเล็กๆเขาอยู่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณประสบความสำเร็จแข่งขันกันแย่งแชมป์กันอย่างสูสี ต่อให้คุณชนะในปีนี้ผมเชื่อว่ามันยังไม่สง่างามพอหรอกครับเพราะมันเป็นการต่อสู้ที่แลกมากับความเหน็ดเหนื่อยของหลายทีม ที่เขานั้นต้องเดือดร้อน จากพิษของเศรษฐกิจโรคระบาดและก็การยืดเวลาของการเตะที่มันผิดเพี้ยนไปหมด และมันคือชัยชนะ และความสำเร็จ บนซากปรักหักพังฝากไว้ให้คิดนะครับต่อสู้กันให้ดีช่วงหลังจากนี้ผลเป็นกำลังใจให้และผมว่ากลับมาเที่ยวนี้ มันจะเข้มแข็งมากขึ้นและทำให้การคิดในช่วงที่ผ่านมา มันมีช่วงเวลาที่ทำให้เขานั้นรู้ว่าหลังจากนี้ควรจะแก้ไขปัญหาอย่างไรให้มันถูกที่ถูกทางสักที และทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามพวกเราได้นะครับสองช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube กดไลค์กดแชร์กันได้ครับในช่องทาง Facebook แล้วก็ที่สำคัญใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ทราบว่าผมลงคอนเทนต์ใหม่แบบนี้เมื่อไหร่วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ